I can't believe I'm stranded.
นี่มัน
เก็บได้เรื่อย มีกระสุนให้เก็บลองปืนได้
เนี่ยมีกระสุน มียา
เออ
เยี่ยม
ยากดคลิกซ้ายฮิวกดคลิกขวาฮิวใส่เพื่อน
The police are too busy caring.
นะ ไม่รู้เลือดหายไปไหนเฮีย
Okay.
เรือ <laughs> ก็รู้อยู่ว่าใครยิง
Shoot me again. Shoot me again. I dare you.
เออ Terminator Terminator เออ
Reloading.
อะไรวะ อ่าฮะ
I hear one of those strange ones.
โอ้ยยัดแม่
กูเอาอันนี้ก่อนเลยแต่ นั่นไหมเฮียเฮ้ยเสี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 ย เผา
ไหนโอ้ยเหี้ย
ยิงแล้วยิงแล้วยิงแล้ว
ไอเรือทำไมไปนอนอย่างนั้นวะน่ะ
You good? I've been better.
อะไรวะเหลือ
เออ
อู้อู้อู้
ไปช่วยแลนก่อนแป๊บนึงไปช่วยแลนก่อนมันโดนปั๊มหัวใจแล้ว ไอ้เหี้ยดูปั๊มหัวใจ
เอาใจจะนอน ฟิน
ไม่ทำไมไม่ตายวะ
พี่ต้องยิงตรงหัวมันสี
We're heading the right way to the mall.
ไอ้เหี้ยลูกซอง100 เมตรแลน ลูกซอง100 เมตร
No, I got your back, Rochelle. Machine gun.
อ๋อลูกซอง
แต่เวลา full auto
ลูกซองจอห์นวิก let's go เรามีไรอยู่ดูเลย
Hey, let's try that door.
แป๊บนึงเลย มา
โอ้ย
อุ้ยจะผีสัตว์
เหี้ยเลยทีเดียว เฮ้ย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 ใจเย็นใจเย็นใจเย็นพี่บอกประตูประตู โอ้เหี้ย
Hey, fire's coming.
โอ้โหโอ้โหข้างนอกที่อ้าวไอเรือโดนข่มขืนไอเรือโดนข่มขืน ไม่โดนกูข่มขืน
Reloading.
เดี๋ยว
ด้วยเจ็ตแม่งต้องแค้นกูแน่เลย
Charger!
お前はもう死んでいる。何？
แม่ง มันเฉียดเลือดมันเหลือนิดเดียว
Coach, come on.
เฉียดเลือดมันเหลือนิดเดียว
ไม่ไม่ไม่เมื่อกี้แลนไม่ได้โดน Charger ต่อยเว้ยเหมือนโดนใครยิง
ไม่ได้โดนยิงที่โดนแบบเหมือนรถเฉียวอะ
I guess it will do.
รถเฉียวกับบน
รถเฉียวผมเรียบร้อยล้มเลย
ไอจุดไฟวะ
Man, this place is quieter than a graveyard.
เอ๊ะไม่ใช่ทางนี้
เฮ้ย
ทางนั้น
ได้เวลาจูนิเบียว เสียเป็นจูนิเบียวป่ะ
ทำไมกูเห็นมึงถือดาบกินจีวะ
<laughs> มึงลงมอดเกนจิอ่ะ
เออ
เออ
เป็นไรวะกินจีวะ
มึงจะใช้ป่ะยูจินโนเคียวคิริ
Got a defib unit.
Healing.
ไม่เอากูชอบปืนพกคู่
ไอ้สัตว์หลุดออกมา
พร้อมมีการโอ้ยใครไม่สุดนะโอ้ย กูกำลังพูด เฮ้ยกระสุนพิเศษกระสุนพิเศษเอาไหม เดี๋ยวเออไปครับ มันเตือน ไอ้เหี้ยกูจะ
ผมช่วยแล้ว
We need to hit him just in the head.
กูจะเดินน้องในอัสเลนข่มขืนไอ้สัตว์เสือแล้วไอ้เหี้ย อะไรนั่น
อะไร
ผมไปแล้ว บ๊ายบายไปแล้วบ๊ายบาย
Deploying frag round.
อ่ะลงมาเลย
ไปเลยปืนอ่ะซินะ
มึงเจอพลังของสกาที่แม่งใส่ของแต่งไอ้สัส อย่าดีกว่า
ลันปืน
เฮ้ยหลบไป
เออปืน
เปิดอันตีกดคิวกดอันตีแล้ว
คน
อย่า
ผมก็จะบอกพวกเขาว่าพอถึงครับ
Oh, I'm gonna kill a zombie with this gun. Oh, no, no, no. This one. Shit, man, there's a lot of choices here.
I want them all. Seriously? I want every gun in the store.
40 บาท
Dang, bro. Listen to you. Kinda sound like my mom.
โน่คิดถึง อยากได้ปืนพกคู่กูอยู่ไหนแล้ว
เนี่ยเสียอยู่นี่
กูไปกู นี่เลยสัตว์ของชอบกูปืนพกคู่นี่แหละมองกูแล้ว
เสียใส่เลเซอร์ด้วย
สัตว์ละเนี่ยกูใส่แล้ว
เออ
ปืนพกคู่ใส่ได้อะ
โอ้โห
กินสนิเกอร์เลยสัตว์ ได้แล้วสกากู เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครเผาหน้าบ้านเนี่ย เฮ้ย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  โอ้โหโทษโทษโทษหลัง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 เรียก ไอ้โดนอะไรเลนเลนเลน ไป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 ส่งโค้กไป
Grabbing the cola.
โทษโทษโทษ โทษโทษโทษกระสุนเข้าเพื่อนนะ โอ้ย ตัวเองก็ไม่อยู่เหี้ยพยายามช่วย
Hey, watch out!
เดี๋ยวเอง โอ้โอ้โอ้เรียบร้อย ส่งเสริมเรียบร้อย
Reloading here!
เป็นโตประตูนี่
โอ้ยดีที่สปาร์ตา
โอ้ยเฉีย
Reloading!
ไม่มีผมกำลังนั่งยิงกับอยู่ใครก็ไม่รู้อะอยู่ข้างหน้าแล้วก็ถอยออกมา
I'm a reload.
ไม่รู้ไหมแล้วตอนที่เรนจะเดิน ที่ลงมอดแอร์ดีทีสปาร์ตาดีทีสปาร์ตา
Hey, I'm reloading.
เฮ้ย Hunter มา เล่นแก้ว กลิ่นหอมนะเลน
Grabbing fire bullets. Everybody grab some incendiary ammo.
Reloading.
เออกระสุนไฟ
Ow! Hey!
Everybody grab a weapon.
แทงมา อยู่ไหนวะอยู่ที่แลน
แต่สิ่งนี้นะไอ้ที่อะไร
แต่ที่เกียร์เลย ต้องไปอันนั้นกับเรือแล้ว ไป เปิดประตู
Get inside.
ไอ้ซัด ใครติดวะ เว้ย โอ้
Everyone inside!
โอ้ยใช่ เอา
Shoot me again, and I will drop you.
ช่วยด้วย
เอา
เอา
Everyone in here!
เออเลย ช่วยกูด้วยกูได้เสียง Hunter Hunter ไอ้สัส
What are you doing out there? Get inside!
Hey, wait a second. I gotta heal.
กูได้เสียง Hunter ไอ้สัส
That fixed me up real good.
ชื่ออย่างที่ยัง
กูขาด
ชื่อไอ้เหี้ยของความคิดจุดประสงค์